ไอ้คิวอีก
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a
เอา เรียบร้อยตี
เอา
whole damn week.
ไม่โดน
No kidding, I'm skinny, I cannot eat.
เรียบร้อย พี่นนท์
Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, my girl, every fan I meet myself.
<laughs> เรียบร้อย
I'm
พี่นนท์สวัสดีครับผม
ดีครับ
โอเค
เอาละ
ตึงแน่เลย
ได้จะได้ลองเล่นเกมในเกมนี้นี่แหละ
<laughs> เซตเทปใหม่อะพี่
เฮ้ยความลับ
อู้ความลับ
เอาชิบหายลืมเปลี่ยนรูนเฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย โอเคดูซิว่าเราจะสู้พี่ก็ได้หรือเปล่านะแล้วก็เอนโซเม็ดส้ม
อ่า
แล้วก็แพนด้าเม็ดส้ม กำลังจะ ไล่เรียงให้มันอยากจะให้ครบร้อยคนอยู่ที่เป็นเม็ดส้ม เฮ้ย เบาๆแล้วครับพี่
เอาเอาเอาวิวหนึ่งวิวหนึ่งทำห้าวป่ะ
เย้
เฮ้ย
นี่
พี่เคส
เจ็บโอ้ยพี่ยืนคุมเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาเก็บต่อหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ว่ะ โอ้ได้ว่ะ ตึง เฮ้ยมานี่
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสี่แล้วจะสี่แล้ว
แหละ
เดี๋ยวเก็บ
นี่แหละ
โอ้ต่อได้แล้ว
นี่แหละ
อ๋อชิบหายโดดเล่นละ
นี่แหละ
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย
เรียบร้อย
พี่นนท์
ร้อย
พี่นนท์ ผมไปด้วยพี่ผมไปด้วย
อย่า
เรียบร้อย ผมว่าไม่นะพี่ ไม่แบบต้องพี่ต้องต้องพี่ต้องเอารูนแบบเอารูเลตมาอะไรเงี้ยให้มันติดคี
ระวัง
เรียบร้อย เกมแรกนะทุกคน ไม่นะ พี่โอ้โห
นี่สงสัยไอเทมหลองไอเทมสองนี้จะต่างไปหน่อย
I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny and I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I knew not to make moves based
เกินไปที่ผมต้องออกก่อนทอนมาแก้พี่
เฮ้ยโห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ออกโบเคนมาไง พี่เลยโดนกอดทอนผมเต็มๆเลยเรียบร้อย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่นนท์ด้วยนะที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผม เป็นไงครับพี่นนท์
ยับยับจัด
จะจะจะ
ลอง แล้วทำ damage เยอะสุดแต่แต่แต่ได้ฆ่าแค่ตัวเดียวอะ
ครับบ๊ายบายครับ